ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะจบด้วยเครื่อง J นะครับผม ตอนนี้ก็ฝาสูบปาดมาหลายเที่ยวแล้วสุดท้ายนี้ก็คือ ดันจนท่อน้ำหม้อน้ำแตกนะครับ เพราะว่าความร้อนที่สะสมอยู่ในระบบนะครับพอปาดฝาสูบเยอะๆเข้าก็มีความร้อนสะสมขึ้นมาเยอะๆนะครับ ขับอยู่ดีๆวันดีก็ท่อน้ำระเบิดก็ไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้ดูเพราะว่าที่ไม่ได้ดูนี่อาจจะเป็นที่ไฟเตือนด้วยนะครับ ไฟเตือนเนี่ยฮะผมถอดสวิตช์ตัวนี้มาดูนะครับ สวิตช์ไฟเตือนหม้อน้ำนะครับ ขาดนะครับผม ขาดข้างในก็อาจจะไม่เตือนนะครับ เพราะว่ารถนานแล้วบางทีท่านก็อาจจะไม่เคยได้เปลี่ยนเนาะสวิตช์เตือนน้ำสำคัญนะครับผมอ่ากระป๋องนะครับ ป๋องอยู่ไหนเอ่ยนะครับ นี่ครับ จะให้ดูนะครับ กระป๋องขาดไปเลยนะครับเนี่ยเขาจะอยู่นานแล้วเขาจะดันปึ๊กหลุดออกไปเลยนะครับ ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขี้ยวหักนะครับ สวิตช์เตือน ก็ทำงานไม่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 ได้ ก็อาจจะเตือนไม่ไม่ได้เตือนนะครับ ก็เลยขับจนเครื่องไหม้นะครับ นี่ก็คือบางครั้งนะครับ เรารถเรามันมีสมรรถภาพที่ดีนะครับผม แต่ว่าเราเผลอเนาะหรือไม่ได้เช็คเกี่ยวกับพวกความปลอดภัยนะครับ สวิตช์ไฟโชว์น้ำไฟเตือนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเราขับอยู่ทุกวันทุกวันเราก็ไม่ได้เอะใจนะครับ พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเรียบร้อยนะครับควันขึ้นเลยอันนี้น้ำมันเครื่องไหม้เลยนะครับคันนี้ครับโดยรวมประกอบกับระบบหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นระบบแอร์เนี่ยถอดท่อมาก็โอ้โหระบบแอร์ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำระบบแอร์ใหม่ แล้วก็วางเครื่องลงไปก็ให้จบงานเลยนะครับ บอดี้โค้ด A นะครับ แต่ข้างในยังสวยนะครับ ข้างในสวย สีก็สวยนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จองได้เลยนะครับคันนี้ จองได้เลยนะครับกำลังจะวาง J นะครับ ก็อาจจะต้องใส่แก๊สไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่แก๊สก็ไม่ไหวแล้วครับ ชั่วโมงนี้นะครับ สุดท้ายจบที่ J นะครับ เพราะว่า อย่างอื่นก็ กะว่าจะเปลี่ยนฝาสูบก็เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจไปดูแลต่อมันก็จะยุ่งยากนะครับ ก็วางเจเลยจะได้วิ่งเหนือล่องใต้ได้สบายนะครับ นี่คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ส่วนคันนี้นะครับ ก็ได้แปลงระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ให้นะครับ เป็นโค้ด B นะครับ แต่เป็นตัวรถที่ประกอบนอกมา ก็เลยเป็น เครื่องตองหนึ่งนะครับ ส่วนแอร์เขาก็ใส่เป็นดิจิตอลมานะครับ หาอะไรยากมากเลยนะครับ เป็นสวิตช์กดนะครับ ผมเจอสองคันแล้วอีกคันหนึ่งก็คือกดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้เลยเรื่องเรื่องระบบแอร์นะครับเนี่ย ถ้าเป็นจออย่างนี้มานะครับ เป็นรถที่ประกอบนอกมาเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะเนี่ย ปกติบ้านเราจะไม่มีไมค์นะครับ จอนี้จะไม่มีไมค์ นี่เขามีไมค์มาเรียบร้อย อ่านะครับ นี่ผมก็ได้มาทำเป็น จอหมุนปรับแบบบ้านเรานะครับ ยกมาทั้งเซตนะครับ ทั้ง สายไฟเข้ากันไม่ได้นะครับ เสียบกันไม่ได้ก็ต้องมาเดิน wiring สายไฟเข้าใหม่ นะครับ wiring สายไฟเข้าใหม่ แล้วก็ resistance ข้างหน้าใส่ใหม่ ยกเว้นคอมนะครับ พัดลม blower ก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่ด้วย นะครับผม มาดูของเก่านะครับ ของเก่าก็ เปลี่ยนมาหลายชิ้นแล้วนะครับ ก็ยังไม่จบงานเนาะ เปลี่ยนมาหลายชิ้นแล้วนี่ ครับ อันนี้เป็นของเดิมที่ติดรถ อ่า อันนี้ลูกค้าซื้อมาใหม่ ครับ ซื้อมาใหม่ แล้วก็ หลักๆเลยก็คือตัวนี้เสีย อืม ครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะ ก็ว่าจะซ่อมให้ลูกค้า ลูกค้าก็เลยบอกว่า เปลี่ยนเป็นของบ้านเราเลยดีกว่าเผื่ออนาคต นะครับ คิดกันยาวๆนะครับ เผื่ออนาคตว่าอาจจะต้องเป็น เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยสายไฟ นะครับ ไปต่อเข้าไปใหม่ให้ขยงนะครับ อ่า วาล์วลม นะครับ ส่วนมากก็จะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ วาล์วลมตัวนี้นะครับ เพราะว่า control ปรับด้วยไฟฟ้าอาจจะ เสื่อมไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ ลมออกข้างบนมั่งข้างล่างมั่งนะก็ต้องใช้ท่อลมแบบเดิมดีกว่า นะครับ จะสะดวกกว่า ไม่ต้องไปคิดว่า มันจะพัง นะครับเนี่ย เปลี่ยนไปให้หมด นะครับผม ส่วน ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม คันนี้นะครับก็ ใกล้จะได้กลับขอนแก่นแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ถังน้ำมันมาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดไปทั้งสี่หัวแล้วนะครับ ครับ ซ่อม เค เจ็ด ระบบแอร์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เย็นฉ่ำนะครับเตือนน้ำก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถังน้ำมัน สะอาดสะอาดเลยนะครับ เงาว้องนะครับ ของเก่านี่สนิมเต็มเลยผมล้างก็ไม่ออกนะครับ ล้างไม่ออกนะครับอันนี้มันต้องเรียบนะครับไม่งั้นจะมีกลิ่นนะครับ พอดีลูกค้าไม่รู้ไปทำอะไรมาอีกคันหนึ่งนะฮะ เมื่อวานนี้ผมลองรถแล้วก็ ไปไป เปิดประตูหน้าออกมา กลิ่นน้ำมันหึ่มเลยครับก็มาดูปรากฏว่านี่เลยครับ สำหรับคันนี้นะครับก็มาจาก โคราชนะครับคันนี้ นี่ครับมันเบี้ยวนะครับมันมันไม่เรียบนะครับนะปกติมันจะเรียบเท่ากันหมดเลย ตรงนี้สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเอามือลูบจะเห็นนะครับ แต่ผมจะหาไม้มาเคาะๆให้ลงให้ให้ได้เรียบๆนะครับไม่งั้น เติมน้ำมันครึ่งถังขึ้นมาเนี่ยบางทีกระเฉาะออกมานี่เลยแล้วก็มีกลิ่น นะครับเนี่ยเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย ปิดไปอย่างนี้ปุ๊บมันต้องเรียบหมดนะครับไม่เรียบหมด ตัวนี้เขาจะกดยางเขาจะกดไม่เรียบนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อืม เดี๋ยวจะต้องแก้ไขให้อีกนะครับ โดยรวมเราก็ดูรถให้หมดนะครับก็เห็นใจนะครับลูกค้าบางทีมาไกลนะครับ ท่านจะซ่อมไม่ซ่อมจะทำไม่ทำอันไหนพอเราแก้ไขให้ได้เราจะแก้ไขให้หมดเลยนะฮะ ที่ไม่เหลือบากกว่าแรงก็อาจจะมาที่เราก็อาจจะช้านะครับเพราะเราจะดูรายละเอียดโดยรวม อันนี้วิ่งไปช่วงล่างดังนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นห้อยดูว่ามันดังอะไรมั่งนะครับแล้วก็จะได้เรียนลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาไกลนะครับ ก็ส่วนอีกหนึ่งคันก็คือ นี่ฮะมาจากบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็เหลือบังโคลนล้อนะครับจากใส่บังโคลนล้อทั้งสี่ล้อ แล้วก็ เซ็นทรัลล็อกใส่เรียบร้อยเหลือ belt นะครับ เหลือ belt สี่ตัวนะครับกำลังซ่อมแก้ไขให้อยู่นะครับ นะฮะ safety belt อ๋อ ดึงดึงแต่ไม่ล็อกนะครับ เออดึงแต่ไม่ล็อกนะครับ กำลังแก้ไขให้อยู่นะครับ เสาอากาศเรียบร้อยนะครับกุญแจรีโมทเรียบร้อย นะครับแอร์ก็แปลงเรียบร้อยนะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ใส่ไปแล้วนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์เดิม มาจับไว้ที่ด้านบนนะครับ เพราะว่าคอมรุ่นนี้สี่ขานี่เอาเรื่องนะครับ ทำไม่ค่อยจะจบเท่าไหร่นะครับแล้วก็คอมแพงมากด้วยนะครับ ลูกลอกสายพานพวกนี้เก็บเข้าในวงจรเข้าไปหมดแล้วนะครับผม ครับเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันนะครับ ผมแนะนำนะครับผม ถ้าคนไหนที่ท่านใดที่อยากจะใช้เบนซ์เนี่ยมันต่ำกว่าปี สองพัน เนี่ยโอเคนะครับอย่างนี้นะครับมือใหม่ก็ต้อง หัดรุ่นนี้ก่อนนะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองสาม ตัวนี้นะครับหรือไม่ก็หนึ่งสองสี่ นะครับ แต่ว่าท่านใดที่จะอัปเดตก็นี่เลยครับ S-Class เลย นะครับ ถุงลมนะครับ แต่ ข้างหน้าถุงลมอยู่ ส่วนข้างหลังนี่ผมแปลงเป็นสปริงแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อความสบายใจ อาจจะความนุ่มอาจจะสู้ถุงลมไม่ได้นะครับ กิโลเมตรก็น้อยๆนะครับ แสนสี่หมื่นกว่าโลข้างในยังอรูอลาเลยแล้วครับ สวย นะครับเผื่อท่านใดอยากจะอัปเดตรถนะครับ ลองมาคุยกันนะครับกว้างมาก นะ เบาะนี้เขาจะยืดได้หดได้ นะฮะ ยืดได้หดได้นิดหน่อยนะครับ อืม นะครับหดได้ยืดได้ นี่ครับ S Class อืมอืมยุง ยุงเข้าไปแล้วหนึ่งตัว ครับก็รุ่นนี้ครับต่อขึ้นมาอีกก็คือรุ่นนี้ นะครับเป็นรุ่นที่ ต่อจาก สองศูนย์สอง ก็เป็น สองศูนย์สาม ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองเจ็ดหนึ่ง อี โว ห้าเกียร์แล้วนะครับ ห้าสปีดเดินหน้า นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อืม เผื่อใครสนใจจะอัปเดตนะครับ ได้เลยนะครับติดต่อมานะครับผมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ